หลายพื้นที่ทั่วโลกก็มีการแสดงพลุจำนวนมหาศาลนะคะในหลายประเทศเพื่อเป็นสัญญาณในการเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่นะคะตั้งแต่อ่าวซิดนีย์ฮาร์เบอร์ของออสเตรเลีย และที่อาคารสกายทาวเวอร์นะคะซึ่งเป็นตึกสูงที่สุดในนิวซีแลนด์นะคะไปถึงบริเวณหินศักดิ์สิทธิ์อะโครโพลิสในนครเอเธนส์ของกรีซนะคะและที่เบิร์จคาลิฟาค่ะอาคารระฟ้าที่สูงที่สุดในโลกในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก่อนที่จะถึงคิวของอเมริกานั่นเองนะคะก่อนปฏิทินจะเปลี่ยนเข้าสู่คริสตศักราชหรือว่าพุทธศักราชใหม่นะคะนอกจากจะมีการจัดแสดงพลุแบบอลังการจนทำให้ท้องฟ้ายามค่ำคืนเนี่ยสว่างไสวเหมือนกับกลางวันหลายแห่งนะคะมีการจัดแสดงแสงสีเสียงด้วยเทคนิคเลเซอร์และแอนิเมชันทำให้ประชาชนจำนวนมากก็เรียกว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็รู้สึกดีที่จะก้าวสู่ศักราชใหม่นะคะอย่างนครซิดนีย์นะคะก็โด่งดังอยู่แล้วนะคะในการต้อนรับปีใหม่มาพร้อมกับพลุยิ่งใหญ่เช่นเคยนะคะเพื่อฉลองการครบรอบ
อืม
ห้าสิบ ปีของซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์นะคะ
อืมครับ
ส่วนที่กาซาก็จะฉีกอารมณ์หน่อยเพราะว่าในพื้นที่การสู้รบแบบนี้ประชาชนในพื้นที่ก็ตกอยู่ในภาวะสงครามมาเกือบสามเดือนก็ไม่ค่อยอยากจะหวังว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเร็ววันนี้ผู้คนจำนวนมากถูกบีบให้มาอยู่ที่เมืองราฟาติดกับชายแดนอียิปต์นะคะก็ห่วงแต่การหาที่พักพิง
อืม
อาหารและน้ำประทังชีวิตมากกว่าที่จะมาสนใจหรือว่าตั้งตารอว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับ
ขยับกันไปที่เดนมาร์กนะคะสมเด็จพระราชินีมาร์เกรเทอร์ที่สองตรัสระหว่างการพระราชทานพระบรมราโชวาทในโอกาสเทศกาลปีใหม่เมื่อวันอาทิตย์ว่าพระองค์จะทรงสละราชสมบัติในวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะหลังดำรงตำแหน่งประมุขราชวงศ์นาน ห้าสิบสอง ปีโดยเจ้าฟ้าชายเฟเดริกจะสืบทอดราชบัลลังก์ต่อไปนะคะ ไปกันที่รัสเซียค่ะทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งจะลงเลือกตั้งอีกครั้งในเดือนมีนาคมก็ออกแถลงการณ์ในวันปีใหม่เช่นกันแล้วก็พูดถึงสงครามยูเครนที่ตนเริ่มต้นและชื่นชมเหล่าทหารว่าเป็นวีรบุรุษและเน้นย้ำให้ชาวรัสเซียสามัคคีและร่วมแรงใจกันไว้ส่วนที่จีนนะคะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ระบุในแถลงการณ์เมื่อวันอาทิตย์ในวันปีใหม่เช่นกันโดยประกาศว่ารัฐบาลปักกิ่งจะทำการต่างๆอย่างแข็งขันในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงผลักดันให้มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจผ่านแผนปฏิรูปแต่ก็ได้ย้ำด้วยนะคะว่าจีนนั้นจะรวมชาติกับไต้หวันอย่างแน่นอนและปิดท้ายที่เกาหลีเหนือนะคะคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือค่ะประกาศว่าจะมีการส่งดาวเทียมสอดแนมสามดวงใหม่พร้อมสร้างโดรนทางทหารและขยายคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์ในปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ นี้โดยอ้างว่านโยบายของสหรัฐทำให้เกิดสงครามนั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วอ้างอิงจากสื่อของทางการกรุงเปียงยางในวันอาทิตย์ค่ะ